สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาตรวจซ่อม กริดไทอินเวอร์เตอร์ ขนาด หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้มีอาการ ผลิตไฟได้น้อยนะครับ ข้อมูลตามที่ลูกค้าแจ้งมานะฮะ ก็คือ มันผลิตไฟได้น้อยกว่าปกตินะครับ เพราะลูกค้าซื้อ ตัวใหม่มา ซื้อตัวใหม่มาใช้แล้วนะครับ เลยส่งตัวนี้มาให้ตรวจเช็คดู นะครับ ซึ่งตัวใหม่ที่ลูกค้าซื้อมานั้นผลิตไฟได้ปกติ แต่ตัวนี้ผลิตไฟได้น้อย เดี๋ยวลองเช็คเบื้องต้นกันดูว่า มันเป็นยังไงฮะ อาการผลิตไฟได้น้อยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูเบื้องต้นกันนะครับ ก็ จ่ายไฟ สี่สิบสอง โวลต์นะครับ ลิมิตกระแสที่ สาม แอมป์ เดี๋ยวลอง โอ้หลอด หลอด หลอด หลอดแสดงผลมันจมไปอยู่ข้างในนู่น แสดงว่า ลูกค้าก็ถอดดูนะครับ เวลาประกอบกลับเข้ามาเนี่ย หลอด คือเขาไม่ได้ใส่ คือใส่ไม่ตรง หลอด แอล อี ดี ไม่ตรงรูนะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวลองเบื้องต้นดูก่อน อ่ะ โอเค ไฟที่อันนี้ลองยังไม่ได้ยังไม่ได้จ่าย เอ ซี นะครับ เพื่อดูว่า เอ็ม ซี ยู ยังทำงานหรือเปล่า ก็ ไฟสถานะยังติดอยู่นะครับ เอ็ม ซี ยู ยังปกติ ทีนี้ผมได้จ่าย เอ ซี แล้วก็ทดลองดูนะครับ ว่ามันรันแล้วผลิตไฟ ได้ เป็นยังไงนะฮะ อืม มันมีอาการรันแล้วตัดนะครับ ผลิตไฟ ทางฝั่ง เอ ซี เนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ สามสิบกว่าวัตต์เท่านั้นเองนี่นะครับ อ่าจริงๆแล้วด้วยเอ่อด้วยแรงดัน สี่สิบสอง โวลต์กระแส สาม แอมป์เนี่ยมันต้องผลิตไฟได้สูงสุด อ่าเกิน หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ แต่ตัวเนี้ยเห็นไหมฮะ มันจะรัน รันแล้วตัดเลยนะครับ รันแล้วตัด รันแล้วตัด นะครับ กำลังวัตต์ก็ได้อยู่นิดเดียวเองนะฮะ ประมาณ สามสิบกว่าวัตต์ ตอนนี้ไม่ไม่ตัดแล้วนะครับ แต่ว่าวัตต์ได้น้อยกว่าปกตินะฮะ ประมาณ สามสิบ สี่สิบ วัตต์นั่นเองนะครับ ตัดไปอีกแล้วนะครับ อ่าก็แสดงว่ามันมีปัญหานะครับตามที่ลูกค้าแจ้งมานะฮะก็คือผลิต กำลังวัตต์ได้ น้อยกว่าปกติ อ่าเบื้องต้นก็ต้องลองแกะออกมาเช็คดูนะครับเดี๋ยวผมแกะก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลอีกทีหนึ่งว่ามันมีปัญหาในจุดไหนนะครับ ครับก็รื้อตัวบอร์ดออกมาตรวจเช็คนะครับ ตอนรันมันจะมีเสียงดังจี๊ดๆนะครับ ออกมาจากบริเวณชุดแถวๆหม้อแปลงนี่แหละนะครับแต่ว่า ยังจับจุดไม่ได้ว่ามันดังมาจากตรงไหนนะครับ ได้ทำการไล่เช็คอุปกรณ์นะฮะทางฝั่ง converter นะครับ แล้วก็ฝั่ง อินเวอร์เตอร์นะฮะเช็คไดโอด ไฟสูงนะครับก็ปกติ ทั้งหมดนะฮะยังไม่พบตัวที่ เสียหายนะครับ ลองใช้ scope นะฮะวัดรูปคลื่นนะครับเดี๋ยวลองลอง run ให้ดูนะฮะ รูปคลื่นก็ปกติดีนะครับแต่ว่า ช่วงแรกๆเนี่ยมันก็จะ run แล้วตัดนะฮะ run แล้วตัด run แล้วตัดนะครับตอน run ก็จะมีเสียงดังจี๊ด นะครับแล้วก็ตัดประมาณนี้นะฮะ อ่ะนี่นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะ run ขึ้นมาได้ปกตินะฮะรอ เอ็ม ซี ยู มันปรับการทำงานนะครับ อ่ะนะครับทีนี้ ตัวรูปคลื่นมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อ่าส่วนตัว ความกว้างของพันนะครับมันก็จะค่า duty มันจะแคบหน่อยนึงเพราะว่า อ่ามันก็จะมีการปรับกำลังวัตต์ ตามค่ากระแส อ่าตามค่ากระแสของ power supply นะครับ แต่ว่ารูปคลื่นก็ปกตินะฮะทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะอีกฝั่งหนึ่งก็รูปคลื่นก็ออกมาเหมือนกันนะครับ อ่ะตอนนี้มันเริ่มรันได้แล้วนะฮะ ประมาณนี้นะครับ กำลังวัตต์นั้นเกือบปกติแล้วนะฮะ แต่ว่ามันมีเสียงดังจี๊ดจี๊ดจี๊ดนะครับ นี่นะฮะกำลังวัตต์ผมตั้งกระแสที่ห้าแอมป์นะครับ มันมีเสียงดังจี๊ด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 นะครับอ่ะโอเคเอาแค่นี้ก่อนนะฮะ เพราะว่ารันนานเดี๋ยวมันจะมีปัญหาไม่รู้ว่ามันอันเนี้ยมันมีความผิดพลาดตรงจุดไหนนะครับ อ่า MOSFET MOSFET ก็ MOSFET ร้อนเท่ากันทุกตัวนะครับ ที่ผมแกะ sink ออกมาเพราะอยากจะรู้ว่า อ่าหม้อตัวหม้อแปลงมันมีปัญหาหรือเปล่านะฮะหม้อแปลงพวกนี้นะครับถ้ามันมีการช็อตรอบ มันก็จะมี MOSFET อยู่คู่หนึ่งที่ร้อนมากกว่าปกตินะครับถ้าลูกไหนมันช็อต ถ้าสมมติลูกนี้ช็อตนะฮะ ช็อตรอบหมายถึงว่ามันหม้อแปลงมันรั่วมันช็อตรอบนะฮะ MOSFET คู่นี้ก็จะร้อนกว่าเพื่อนแต่ว่าตอนเนี้ยนะครับ MOSFET ทุกตัวเนี่ยร้อนเท่ากันนะครับมีความร้อนเท่ากันเลยนะฮะก็แสดงว่า ไม่ได้มีปัญหาที่ตัวหม้อแปลงนะครับ ในส่วนของขดลวดตรงนี้นะฮะ มัน น่าจะทำหน้าที่ในการฟิลเตอร์กรองความถี่ นะครับ ผม ใช้ เครื่องมือวัด L นะฮะวัด วัดค่า L ที่ขดลวดเนี่ยนะครับ ทั้งสองขดเนี่ยมีค่า L เท่ากันนะฮะ แต่จำไม่ได้แล้วค่า L เท่าไหร่หนึ่ง อ่าหนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสองห้า ประมาณนี้นะหนึ่งจุดสองห้า อ่ามิลลิเฮนรี่นะฮะ คือคือมันเท่ากันตอนแรกผมคิดว่า เอ๊เจ้าขดลวดสองอันนี้มันจะมีขดใดขดหนึ่งช็อตรอบหรือเปล่านะครับ ก็ วัดค่า L แล้วค่า L ได้เท่ากันก็แสดงว่ามันไม่ช็อตรอบถ้ามันช็อตรอบค่า L มันจะ ก็ขดใดขดหนึ่งมันจะไม่เท่ากันถ้าวัดแล้วขดไหนค่า L น้อย น้อยกว่าก็แสดงว่ามันช็อตรอบแต่เนี้ยวัดแล้วมันเท่ากันนะครับ แล้วก็ อ่าเดี๋ยว ผมเอาเบรกเกอร์ลงก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปจับโดนไฟมันจะดูดนะครับ ในส่วนของไดโอดนี่วัดทุกตัวแล้วนะครับตอนนี้ไดโอดทำงานนะฮะ รันเมื่อสักครู่เนี่ยตอนนี้ไดโอดก็มีอุณหภูมิ อ่า มีอุณหภูมิทุกตัวนะครับอุ่นๆแสดงว่ามันทำงานในส่วนตัว MOSFET นะครับทั้งสี่ตัวนะฮะอย่างสองตัวนี้ก็มีอุณหภูมิอุ่นๆนะครับ ส่วนสองตัวนี้มันไม่ไม่ไม่ค่อยร้อนนะฮะ มันก็จะอุ่นอยู่สองตัวนะครับแต่ถามว่ามันมันทำงานไหมมันทำงาน นะครับ ทำงานทั้งสี่ตัว เพราะว่าถ้าไม่ทำงานเนี่ยมันจะไม่สามารถผลิต กำลังวัตต์ออกมาได้ถ้าตัวใดตัวหนึ่งไม่ทำงานเนี่ยนะครับมันผลิตวัตต์ไม่ได้นะครับ มันก็จะผิดปกติไปแต่เนี้ยกำลังวัตต์ออก เกือบปกติแต่ว่า มันมีเสียงดังจี๊ดๆที่ตัว น่าจะดังจากตัวหม้อแปลงนะครับ แต่คลื่น คลื่นคลื่นทางฝั่ง converter ก็ปกตินะฮะ คลื่นปกติแต่ว่ามีเสียงดัง ก็เลยยัง หาสาเหตุไม่เจอว่ามีปัญหา ในส่วนไหนนะครับ สัญญาณทางฝั่ง อินเวอร์เตอร์ก็ปกตินะ นะครับแต่ว่าสัญญาณทางฝั่งอินเวอร์เตอร์ให้ดูนะครับ สัญญาณอินเวอร์เตอร์นะฮะห้าสิบเฮิร์ตซ์สัญญาณสี่เหลี่ยมนะครับห้าสิบเฮิร์ตซ์ นี่นะฮะ ก็ก็ปกตินะครับ ปกติทุกตัวนะอันนี้ผมวัดแล้วนะครับสัญญาณ ทางฝั่งอินเวอร์เตอร์ก็ที่ MOSFET ตั้งสี่ตัวก็ปกติทั้งหมด นี่นะครับตัวที่สอง สี่เหลี่ยมห้าสิบเฮิร์ตซ์นะฮะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันมันมีปัญหาจุดไหนในเมื่อ อ่า converter ปกตินะครับหม้อแปลงทั้งห้าลูก ไม่ไม่ช็อตรอบนะครับ MOSFET ไดโอดไม่เสียนะครับ ทีนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะสำหรับวงจร grid tie นะครับ ถ้า converter ผลิตไฟได้ converter boost ไฟขึ้นมาได้เนี่ย นะครับ แรงดันไฟสามร้อยกว่าโวลต์นะฮะประมาณสามร้อยห้าสิบ สามร้อยสี่สิบ สามร้อยห้าสิบโวลต์เนี่ยนะครับไหลเข้าวงจรอินเวอร์เตอร์ได้นะฮะ มันก็จะสามารถผลิตกำลังวัตต์ออกมาได้แต่ตอนเนี้ย นะครับกำลังวัตต์ที่ผลิตได้นะมันน้อยกว่าปกตินะฮะ น้อยกว่าปกติ นะครับ ก็เลยว่าไม่รู้ว่ามันมีปัญหาในส่วนไหน ไม่รู้ผมก็ยังไม่มั่นใจว่า MOSFET ตรงนี้นะฮะมันมีอาการเสื่อมลงหรือเปล่านะครับ คืออาจจะต้องไล่เปลี่ยนดูนะฮะ เพราะว่ามันมันมันไม่มีอุปกรณ์เสียเราก็ไม่รู้ว่า จะซ่อมยังไงนะฮะแต่ว่ามันต้องมีจุดที่ไม่สมบูรณ์ นะครับถ้ามันสมบูรณ์มันก็จะรันได้ปกติผลิตวัตต์ได้ปกติตอนนี้มันมีจุดใดจุดหนึ่งที่ไม่สมบูรณ์แต่ว่าเราตรวจวัดไม่เจอนะครับ ว่ามันเสียนะฮะแต่ว่า คือมันไม่เสียแต่มันอาจจะเสื่อมนะครับอย่างตัว capacitor ตัวนี้นะฮะเป็น capacitor ไฟสูงนะครับก็ ถอดออกมาวัดแล้วนะครับค่า ความจุอยู่ที่ หนึ่งไมโครฟารัดนะครับก็วัดได้ที่หนึ่งไมโครนะครับ ก็เดี๋ยว ต้องทำการไล่เช็คกันต่อไปนะฮะว่า มันมีปัญหานะ จุดไหนนะครับมีปัญหาที่จุดไหน นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่ง ครับก็ กริดไทอินเวอร์เตอร์ หนึ่งพัน วัตต์ตัวนี้วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะฮะที่ผมมานั่งตรวจเช็คนะครับ ก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยไล่มาสองวันแล้วยัง หาสาเหตุไม่เจอนะครับอาการก็คือผลิตวัตต์ได้น้อยนะฮะมีเสียงดัง จี๊ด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 บริเวณหม้อแปลงนะครับวันนี้ก็เลยมานั่งล้าง ทำความสะอาดบริเวณตัว ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับแล้วก็เอาแหนบ ลองเขี่ยเขี่ยคราบขี้เกลือตามขาอุปกรณ์นะฮะ เขี่ยไปเขี่ยมานะครับ ปรากฏว่า ไอ ซี Op Amp เนี่ยขามันเป็นขี้เกลือหักไปหนึ่งขานะครับ นี่นะครับขาเนี่ยนะฮะ มันเป็นขี้เกลือจนหักไปแล้วนะครับอ่าจริงๆแล้วถ้าเราไม่เขี่ยไม่เอาแหนบเขี่ยไม่เอาเนี่ยเขี่ยมันก็ยังเหมือน เหมือนว่าขามันยังปกตินะครับแต่ว่าพอเขี่ยนิดเดียวมันหลุดเลยนะฮะ ผมก็เลยคิดว่า ไอ ซี Op Amp ตัวเนี้ยน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ ตัว กริดไทอินเวอร์เตอร์ผลิตไฟได้น้อยนะครับ เพราะว่า ไอ ซี Op Amp ทำหน้าที่ในการตรวจจับกระแส นะครับ เพื่อควบคุมการทำงานของ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ไม่ให้ทำงาน อ่าไม่ไม่ให้จ่ายพันกว้างเกินไปนะฮะควบคุมอ่า MOSFET ทาง converter นะครับ ทีนี้ตอนนี้มันหักไปหนึ่งขาเนี่ยขาเนี่ย นะครับต่อเชื่อมต่อกับตัว ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ด้วยนะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ อ่า ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยนะครับคือมันทำงานไม่สอดคล้อง กับกระแสทางด้าน Input นะครับเพราะว่ามันไม่สามารถตรวจจับกระแสได้แล้วนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับมี ไอ ซี Op Amp อยู่ นะครับก็ เดี๋ยวจะเปลี่ยน ไอ ซี Op Amp ตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะใช่สาเหตุหรือเปล่าที่ทำให้ ตัวกริดไทอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ผลิตกำลังวัตต์ ได้น้อยกว่าปกติแล้วมีเสียงจี๊ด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 ที่หม้อแปลงนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ครับก็เปลี่ยน ไอ ซี Op Amp เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเก่านะฮะที่ขามันขาดไปขาหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองทดสอบกันเลยว่า เปลี่ยน ไอ ซี แล้วจะกลับมาใช้งานได้หรือเปล่านะครับผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกัน ก็จ่ายไฟ สี่สิบสอง โวลต์นะครับ ดี ซี สี่สิบสอง โวลต์ กระแส สาม แอมป์นะครับ ลองดูว่าทำงานได้ปกติหรือเปล่า ถ้าทำงานปกติจะต้องออกเกิน หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ คิดว่าน่าจะปกติแล้วนะครับ อ่า สวิงขึ้นไปที่ เก้าสิบ เก้าสิบห้า เก้าสิบแปด หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยหก อ่า ตอนนี้กริดไทอินเวอร์เตอร์ผลิตกำลังวัตต์ทาง output ได้ เกิน หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ตามที่ได้ limit อ่า แรงดันทาง input เอาไว้ สี่สิบสอง โวลต์ กระแสที่ สาม แอมป์นะครับตอนนี้ผลิตวัตต์ได้ปกติแล้ว แสดงว่าเป็นที่ ไอ ซี Op Amp นะครับ สาเหตุ เป็นที่ ไอ ซี Op Amp ตัวเดียวนะฮะ ผมไล่เช็คมา สาม วันนะครับ อันนี้ไล่เช็คมา สาม วัน เพราะอาการเนี้ยผมไม่เคยเจอนะฮะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรันแป๊บเดียว นะครับ ให้ดูอีกทีนึง รันนานไม่ได้ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเพราะว่ายังไม่ยังไม่ได้ติดซิงค์นะครับ นะครับ ก็สูงสุดอยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อยห้า วัตต์ หนึ่งร้อยหก วัตต์ เห็นไหมฮะ อ่า หนึ่งร้อยเจ็ด วัตต์ โอเค เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้ใส่ซิงค์นะครับ รันนานเดี๋ยว มันอาจจะมีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ มันก็ไม่ร้อนนะ อาจจะว่าไปแล้วก็ไม่ร้อนนะฮะ จริงๆก็รันยาวๆไว้ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวประกอบ ประกอบก่อนดีกว่า เพื่อความชัวร์นะครับ อาการเนี้ยผมไม่เคยเจอนะครับ คือตั้งแต่ซ่อมมาก็ เคยเจอของกริดแดงนะฮะ กริดแดงซูเออร์ แต่ว่ามันเป็นที่ตัว ต้านทาน นะครับ เป็นที่ตัวต้านทานที่มัน ไม่ยอมผลิตไฟนะฮะ แต่ กริดเงินกริดทองเนี่ยยังไม่เคยเจอนะฮะ อาการนี้ อาการ ผลิตไฟ ได้ น้อยกว่าปกตินะครับ ก็เพิ่งเจอตัวนี้เป็นตัวแรก เพราะนั้นก็เลยใช้เวลาไล่เช็คกัน นานพอสมควรเลยนะฮะ สามวันนะครับ ก็คือสามวันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผมนั่งเช็คทั้งวันนะ ผมก็นั่งทำนั่งไล่ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงพอไม่เจออาการนะฮะ ผมก็ไปทำอย่างอื่นนะครับ แล้ววันที่สองก็มานั่งไล่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงนะฮะ ก็ไล่เนี่ยอย่างอ่ะเดี๋ยว ให้ดูนะครับ อ่า MOSFET นะฮะทาง MOSFET ทางอุปกรณ์ อ่ามันถอดไม่ได้ไม่เป็นไร นี่นะครับ พวก C พวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยผมก็ไล่ถอด เช็คลองเปลี่ยนลองสลับเอาอะไรตัวดีที่ผมมีอยู่มาลองใส่ดู นะครับมันก็ไม่ได้นะฮะ แต่เราคิดว่าเป็นที่ MOSFET นะครับก็ไม่ใช่ไม่ใช่ MOSFET ไม่ใช่ตัว capa นะฮะไม่ใช่ L ไม่ใช่ไดโอดนะครับไล่เช็คนั่งจิ้มนั่งเช็ค นะครับแล้วก็ บริเวณนี้ผมก็ไล่นะแต่มาพลาดตรงที่ว่าอ่ามันมีฝุ่นนะครับ คือไม่ได้ทำความสะอาดก่อนเพราะว่าผมจะทำความสะอาดหลังจากที่ผมซ่อมเสร็จเนี่ยถึงจะทำความสะอาดมันเลยพลาดนะครับทีนี้พอมาทำความสะอาด แล้วก็ลองเขี่ยเขี่ยดูอ้าวปรากฏว่าอ่า ขา ไอ ซี Op Amp มันหักคือมันเป็นขี้เกลือจนกร่อนไปแล้วนะครับถึงถึงเจอว่าอ่า Op Amp มีปัญหานะฮะ ก็ เข้า วันที่สามกันเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยนะบริเวณเนี้ยนะฮะมันมีพัดลมระบายความร้อนนะครับพัดลมระบายความร้อนเนี่ยมันจะดูด พวกฝุ่นพวกความชื้นเข้าด้วย นะครับเพราะฉะนั้น เพื่อนๆก็ดูคลิปนี้เป็นข้อมูลนะฮะพยายามหมั่นทำความสะอาดมันหน่อยบริเวณนี้ถ้ามันมีฝุ่นเกาะนะครับ ถ้ามันมีฝุ่นเกาะแล้ววันไหนฝนตกอากาศชื้นเนี่ย มันก็ ฝุ่นและความชื้นเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากับ พวกขาอุปกรณ์นะครับกับพวกตะกั่วทำให้เกิดคราบออกไซด์คราบขี้เกลือ กัดกร่อนลายทองแดงนะฮะปิ้นทองแดงอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะเกิดความเสียหายประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็มีร่องรอยนะครับที่เป็นขี้เกลือ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมรับสายสักครู่นะฮะมีสายเข้า อ่ะครับพอดีมีสายเข้าขออภัย อ่ากล้องเลยตัดไปนะครับ นี่แหละ ตอนติดต่องานซ่อมผมเน้นให้ เพื่อนๆติดต่อไปในแชทนะครับเพราะว่า มันก็จะเป็นประมาณนี้ผมมีโทรศัพท์ตัวเดียวนะครับก็เอาโทรศัพท์มาถ่ายทำคลิปด้วย พอมีสายเข้า อ่าคลิปวิดีโอก็จะตัดประมาณนี้นะครับมันก็ทำให้เสียจังหวะ นะครับแต่ไม่เป็นไรนะฮะก็ พูดถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะรับสายจะลืมอ่าพูดถึง ไอ ซี Op Amp นี่แหละก็คือฝุ่นอ่าพูดถึงฝุ่น นะครับเมื่อเมื่อสักครู่ก็ อ่าฝุ่น กับความชื้นทำให้เกิดคราบขี้เกลือนี่นะครับเห็นไหมฮะ ด้านด้านด้านหลังก็เป็นนะอ่านี่ เห็นไหมครับด้านหลังเนี่ยไอ้ไอ้ลายที่เป็นขี้เกลือเนี่ยมันเป็นลายพัดลมไม่รู้ว่าขาดหรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องขูดดูนะ นะครับเดี๋ยวต้องขูดดูถ้าขาดพัดลมจะไม่หมุนนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมขูดให้ดูวงจรนี้เพราะว่ามันเป็นขี้เกลือมันเป็นขี้เกลือและไอ้ตัว ที่มันเคลือบเนี่ยมันก็ อ่า มันก็เสียหายร่อนประมาณนี้ข้างข้างใต้มันจะเป็นทองแดงนะครับ อ่ะยังไงก็ เอาไว้เป็นข้อมูลกันนะครับหมั่นทำความสะอาดมันหน่อยฝุ่นบริเวณนี้นะครับ ประมาณสัก สองเดือนครั้งหนึ่งก็ยังดีนะฮะถอดออกมาเป่าฝุ่นมาปัดเอาแปรง อ่าแปรงแปรงทาสีก็ได้ฮะแปรงทาสีประมาณเนี้ยนะครับ ก็มาปัดปัดมาหน่อยปัดฝุ่นอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ช่วยทำความสะอาดนะให้มันเป็นคราบขี้เกลือ เพราะในอนาคตถ้ามันเป็นคราบขี้เกลือมันก็จะเสียหายได้นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมประกอบแล้วก็เดี๋ยวมาลองเทสกำลังสูงกันนะครับ ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับมาทดสอบรันที่กำลังวัตต์สูงๆกันนะฮะผมจะตั้งกระแสที่ สิบแปด แอมป์ สูงสุดที่ power supply ตัวนี้ทำได้นะครับ แรงดันที่ สี่สิบสอง โวลต์นะครับ ถ้ากริดไทตัวนี้ทำงานได้ปกติแล้วมันจะต้อง ผลิตไฟทาง เอ ซี ได้ไม่ต่ำกว่า หกร้อย วัตต์นะครับ ถ้าผลิตได้ต่ำกว่า หกร้อย วัตต์ก็แสดงว่ายังไม่ปกตินะฮะเรามาทดลองกันเลย เริ่มรันนะครับมาดูกัน หกร้อยยี่สิบสอง วัตต์นะครับสูงสุด หกร้อยสามสิบสี่ วัตต์นะครับ หกร้อยสามสิบสาม วัตต์ โอเคนะฮะมันจะสวิงสูงสุดอยู่ประมาณหกร้อยสามสิบสาม วัตต์นะครับ ก็แสดงว่ามันผลิตไฟได้ปกติแล้วนะครับตามที่ได้ limit กระแสและแรงดันทาง input เอาไว้นะครับ อ่าโอเคนะครับก็ จะไม่ test นานนะครับเพราะว่า power supply ผมมีข้อจำกัดนะครับ test นานแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหา ก็โอเคนะฮะสำหรับกริดไทอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับอาการก็คือ อ่าผลิตไฟ ได้น้อยกว่าปกตินะครับ จุดที่เสียก็คือ ไอ ซี off amp นะครับขามันเป็น ขี้เกลือจนขามันขาดไปหนึ่งขานะครับก็ ใช้เวลาซ่อมหาสาเหตุอยู่สาม สามวันเลยทีเดียว นะครับ นี่แหละที่เพื่อนสมาชิก หลายๆท่านสอบถามเข้ามาว่า ทำไมผมไม่รับซ่อมกริดไทรุ่นอื่นๆด้วยนะครับ ที่ผมรับ อยู่ก็คือ เฉพาะ กริดเงินกับกริดแดงรุ่น หกร้อยวัตต์กับพันวัตต์นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ จะไม่รับนะฮะเพราะว่า ด้วยเหตุนี้แหละผมก็ยังไม่ค่อยเก่งนะครับเกี่ยวกับด้านด้านการซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์ถ้ารับรุ่นอื่นๆมานะครับอาการที่ ไม่เคยเจอวงจรที่ไม่เคยเจอก็จะต้องใช้เวลา ไล่เช็คกัน หลายวันเลยทีเดียวนะครับขนาด กริดไท รุ่นเนี้ยนะฮะสีเงินสีทองเดี๋ยวผมซ่อมอยู่เป็นประจำเจออาการแปลกๆมานะครับต้องยังต้องใช้เวลาเช็คถึงสามวันเลยทีเดียวนะฮะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าผมขอรับเฉพาะ รุ่นหกร้อยวัตต์กับ หนึ่งพัน วัตต์ กริดแดงกริดเงิน เท่านั้นนะฮะรุ่นอื่นๆขอไม่รับนะครับแต่ว่าแค่แค่ รุ่นพวกนี้นะฮะ งานซ่อมก็ต้องรอคิวกันยาวเป็นเดือนเลยทีเดียวเพราะว่า เพื่อนๆที่ซื้อใช้เนี่ยก็ใช้งานกันแล้วก็เสียค่อนข้างเยอะทำถามว่าทำไมมันเสียเยอะเพราะว่า มันมีคนใช้เยอะนะครับก็ ก็เลยอัตราเสียมันก็เลยก็เลยเยอะนะครับรุ่นที่ไม่ค่อยมีคนใช้ เราก็จะไม่ค่อยเจอเสียนะฮะรุ่นไหนที่คนใช้เยอะๆมันก็ต้องย่อมมีเสียเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็กิจพวกนี้ระบบ การป้องกัน ก็ไม่ค่อยดีนะครับ ผิดพลาดนิดหน่อยก็ทำให้เกิดความเสียหายได้ง่ายนะฮะ ก็โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัย เพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ